วันหนึ่งได้มีพระธุดงคกรรมฐานสองรูปจะเดินทางไปวัดถ้ำสหาย เพื่อกราบนมัสการหลวงปู่จันทร์เรียน คุณวโร โดยคาดคะเนไว้ว่า หากเดินลัดเลาะไปตามป่าเขา ก็น่าจะเป็นหนทางที่ลัดสั้นที่สุด แต่เนื่องจากความไม่คุ้นเคยต่อหนทางอันเต็มไปด้วยป่าเขา ทำให้พระธุดงค์ทั้งสองรูปนี้หลงป่า กว่าจะหาทางออกมาจากป่าได้ก็กินเวลานานเกือบค่อนวันทีเดียว จึงพากันแวะขอพักหลับนอนที่วัดถ้ำเสือ อันเป็นวัดสาขาของหลวงปู่ทองใบ ปภัสโร แห่งสำนักสงฆ์ภูย่าอู่ ก็เป็นเวลาเกือบ 2 ทุ่มแล้ว ท่านเจ้าสำนักท่านยังเมตตาอนุญาตให้เข้าพักได้ โดยได้แขวนกลดนอนกันที่ศาลาหอฉัน ท่านเจ้าสำนักท่านอนุญาตอีกว่า น้ำร้อนกาแฟมีตั้งไว้บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะ นิมนต์พากันฉันได้ตามอัธยาศัยเลย ด้วยความเหนื่อยล้าจากการบุกป่าฝ่าดงมา หลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้ว พระธุดงค์ทั้งสองรูปก็นั่งชงกาแฟฉันอย่างสบายอุรา เป็นการฉันแบบเบิ้ลทีเดียวสองซองเลย เมื่อกาแฟมันออกฤทธิ์ทำให้ไม่ง่วงนอน ทั้งสองรูปจึงนั่งคุยโสเหร่กันดึกดื่น กว่าจะได้หลับได้นอนก็ปาเข้าไปตี 1 กว่าๆ นู่น รุ่งขึ้น หลังจากฉันอาหารเช้าที่วัดถ้ำเสือเสร็จแล้ว ท่านเจ้าสำนักท่านใจดี ท่านได้บอกให้มัคคทายกขับรถปิกอัพไปส่งพระธุดงค์ทั้งสองรูปที่วัดถ้ำสหาย หลวงปู่จันทร์เรียนก็ออกมาให้พระธุดงค์ทั้งสองรูปซึ่งเป็นพระอาคันตุกะได้กราบนมัสการ ท่านก็ถามไถ่ว่ามาจากไหน ก็กราบเรียนองค์ท่านไป แต่ยังไม่ได้เอ่ยปากขอพักอยู่กับท่าน หลวงปู่จันทร์เรียน ท่านมองพระธุดงค์ทั้งสองรูปนิ่งๆ สักครู่หนึ่ง แล้วพูดออกมาเป็นภาษาอีสานว่า พระเฮาซุมื้อนี้มันซ่างเอาโพดเอาเหลือเนาะ ห่มจีวรสีกรรมฐานอยู่ แต่ใจมันโลภกว่าญาติกว่าโยมอีกพุ้นเด้ ขนาดสิกินกาฟอกกาแฟ กะบ่เบิ่งเวล่ำเวลา กินแค่ซองเดียวเนี่ยเฮาบ่ว่าดอก อันนี้มันเล่นซัดไปทีเดียวบักสองซองพุ้น มันโลภคักโลภแน่ กินแล้วแทนที่จะไปพากไปเพียร ไปนั่งภาวนา นั่งสมาธิ เดินจงกรม แต่มันกลับบ่เฮ็ด มันกลับมานั่งคุยโสเหร่กันตลอดทั้งคืน ปาด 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 มันคักมันแน่ พูดแล้วก็จ้องเขม็งมาที่พระธุดงค์ทั้งสองรูป คำพูดของหลวงปู่จันทร์เรียนนั้นเล่นเอาพระธุดงค์ทั้งสองรูปตกอกตกใจจนแทบหยุดหายใจ เหงื่อแตกพลั่กๆ เลย รูปหนึ่งนั่งตัวสั่นก้มหน้าก้มตา อีกรูปหนึ่งมองหลวงปู่แบบอึ้งพูดไม่ออก ได้แต่ยิ้มหน้าแหยๆ มือ